สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะวันนี้เอ่อ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ ก็เลยพามาทะเลค่ะ มาส่องผักทะเลกันนะคะ ว่าจะ มีอยู่บ่นะคะ ผักโหมหรือผักอะไรก็ที่เราเคยเก็บกันนะคะ มาที่เก่านะคะนะคะ ที่เก่าเรานี่แหละค่ะชายหาดอันเก่าของเรานี่แหละค่ะ ไปค่ะไปลุ้นไปหมานกันนะว่าจะได้ว่าได้นะคะนาเห็นผักโหมอยู่ก็ไกลๆลิบๆนู่นค่ะเดี๋ยวไป นี่ค่ะเพื่อนๆผักโหม งามงามใบเป็นมันวิบเลยค่ะ แต่ว่า ดูกอเขาสิคะเพื่อนๆค่ะ มันยังไม่นิ่งเลยอ่ะ เราจะเอายังไงล่ะเนี่ยคะมันขึ้นมันไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นมาทีอะค่ะ อือหือ งามจังเลยอ่ะ แต่น่าจะลองเด็ดเอานะคะว่า เอาใบอ่อนๆมันเนี่ยค่ะ นี่ นี่ ลองจางเอาเนาะค่ะ มันยังอยู่ลึกอะค่ะมันไม่ยอมไม่ยอมแตกขึ้นมางามพุด ไม่เป็นมันเลยค่ะดูใบเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยอะ น่าจะจางเอานะคะ งามงามรอให้เขา ขึ้นยาวๆเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่ได้นะคะนี่ค่ะถ้ามรสุมหน้ามรสุมมันยังไม่มานะคะ มันก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ามรสุมอะค่ะเข้าเข้ามามั่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูลุ้นกออื่นเผื่อยังมีนะคะ งามงามโอ้ยงามแท้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอานิดหน่อยก่อนนะคะดูกอเขาอะค่ะใบเขียววีดเลย นู่นค่ะทะเลก็ มีลมหน่อยๆนะคะ ไปค่ะไปข้างหน้า นี่นะคะเพื่อนๆเดินมาถึงดงผักคะน้าทะเลแล้วนะคะ แต่ว่ามันแก่แล้วก็ใบเหลืองไปหมดแล้วค่ะมันมันคงจะตายไปแบบนี้แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ดอกเดิกก็ไปบานนะคะตัวกองเพื่อนค่ะนี่ แต่กอนี้ยังเขียวอยู่ค่ะนี่ จะลองดูว่าจะได้ได้ป่ะ เออแต่ไม่ได้ค่ะ มันบ่งามค่ะ นี่ยังเขียวอยู่แต่ว่ามันบ่งามค่ะมอง ดูค่ะดงนะคะ ใบเขาจะเริ่มเหี่ยวไปหมดแล้วอ่ะดู ไปค่ะเผื่อโชคดีไปข้างหน้า นี่ค่ะเพื่อนๆนะเห็นตรงนี้กอนึง เอ่อสองสามต้นนะคะยังอ่อนอยู่นะคะเดี๋ยวนาลองขุดก่อนนะคะแต่ว่ามันเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงก็จะเอาค่ะเพราะว่า มันไม่มีแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตขุดก่อนนะคะนี่นะคะเพื่อนๆมันมีอยู่สองต้นค่ะเดี๋ยวจะดึงนะคะนี่ค่ะ ยังอ่อนอยู่นะคะนี่ คือ นี่ค่ะ กำลังเป็นจีเลย อ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเอาค่ะ ไปค่ะ ดูอะค่ะ มันตายแล้วนะคะ มันจะไม่มีแล้วค่ะ คะน้าทะเลนะคะนนดงมันทั้งนั้นเลยนะคะนุ่นน่ะ นี่นะคะเพื่อนๆยังยังมีนี่อีกกอนึงแต่ว่ามันมี มันมันยาวแล้วอะค่ะ ไม่เอาอะ มันแก่แล้วมันมันเริ่มแก่แล้วค่ะ มันยังมันมันแต่มันยังเขียวอยู่นะคะ แต่น้าไม่เอาค่ะ นะคะไปดูนี่ค่ะเพื่อนๆนานาจะเอา นะคะต้นนี้ งามงามดูโอ้โหใบเขา ดูค่ะเพื่อนๆนี่ใบอย่างเงี้ย หนาพืดเลยค่ะ โอ้ยทำยังไงเอาแล้วนี่คะดูใบ หืมเพื่อนๆดูใบนี้ค่ะ มันไม่น่าเชื่อผักโขมทะเลนะคะ ดู ใบห่อหมกได้เลยอ่ะ <laughs> ฟักเลอเลยอ่ะ ทำไงเอาคะนี่เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องหรือทำกล้องดีๆก่อนนะคะ ลมก็ลมค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวเอาทั้งกอเลยนะคะนี่ค่ะ ตัดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะไล่เอาใบที่มันเสียเสียแบบเนี้ยทิ้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆงามงามมาเลยเลย กอนึงนะคะนี่ ตัดออกมาเลย เดี๋ยวไล่จางเอานะคะ โอ้โหอย่างงาม นี่ค่ะ งามงามมานี่ค่ะ งามก็เด็ดทิ้งไปค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆได้กำหนึ่งแล้วนะคะพอแล้วค่ะนี่ค่ะ กำนี่กำเบ้อเร่อเลยนะคะเต็มตะกร้าแล้วนี่ เอ้ย เอาแต่ใบงามๆนะคะนุ่น ขี้มันไม่งาม <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวขอเลี้ยงก่อนนะคะนี่โอ้ยเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ไปค่ะอยากได้ผักคะน้าทะเลสักกอเนาะเจอพ่อนี่ค่ะจะสุดซอยแล้วนะจะสุดหาดแล้วเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ก็จะได้แต่ผักโหมนี่แหละค่ะอุ้ยจะลืมมีดแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ โอ้ยแดดก็ดีดีนะคะลมก็แรงค่ะเพื่อนดูแดด ผักโหมเราเขียวบีเลย ไปค่ะนี่นะคะเพื่อนๆนาเดินมาไกลแล้วนะคะจะสุดแล้วเนี่ยค่ะค่ะมันจะมีแต่เหลืองๆเหลืองๆอย่างนี้นะคะ ทุกเกือบทุกกอเลยค่ะที่เขียวๆมันก็ไม่ค่อยมียอดแล้วอะค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้นาเก็บยอดสี ม่วงมานี่สองสามยอดนะคะนี่ค่ะ นี่ ได้มาสองสามยอดค่ะ แต่ว่ามาเจอกอนี้ เดี๋ยวจะลองตัดดูนะคะ มันยังอ่อนอยู่นะคะ ดูค่ะ เลือกได้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยังยังยังอ่อนอยู่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเราเราดูเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะตัดได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตขุดก่อน เออ เออ อันนั้นดึงได้ก็ดึงนะคะ ยังอ่อนค่ะ ยังอ่อน แต่ว่ามันจะได้ เยอะมากค่ะ มันเพราะมันมีใบสลับสลับด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นั่งบังลมมาหน่อยนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ อือ นี่ค่ะ โอ้ย ได้อยู่นะคะ นี่ขาวจะเลาะเลย นี่ค่ะ เห็นป่ะค่ะ กอเดียวก็พอแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ผัดอยู่นะนี่ค่ะ โอ้ย ใบนี่แก่ค่ะ แก่ๆก็ไม่เอาเนาะค่ะ นี่แก่ต้นนี้ค่ะ แต่มันไม่มีให้เลือกเยอะหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ โอ้โห ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ เออ นี่ กำหนึ่ง <laughs> สองกำแล้วค่ะ ตัดมารวบมาเลยค่ะ เออ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่นะคะนี่ค่ะ ที่มันนี่นะคะ เออ ยังเหลืออีกสอง เออต้นนี้ ต้นนี้ก็ โอ้ยดูค่ะ เขาโดนลม พัดจนนี่หมดเลย สงสัยจะไม่มีแล้วค่ะนี่ เออต้นนี้ต้น นี่ค่ะ อันนั้นปล่อยไว้ โอ้ยเหนื่อยก้มลงไปเหนื่อย เออนี่ค่ะ งามอยู่นะคะนี่ โอ้โหเพื่อนๆค่ะ มาฟุกอยู่ได้นี่ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยใบยังสลัดสลัดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ พอผัดโลแกงเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน นี่ค่ะ โอ้ อย่างงามค่ะ พอแกงเลยพอกินเลยพอผัดเลยค่ะ กลับค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะได้คะน้ากับได้คะน้ากาวกอหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะกำลังอ่อนเลยนี่ค่ะ นอกนั้นนะแก่ไปหมดแล้วดูค่ะนั่นนะคะนู่นเห็นปะคะ เหลืองลูกอำลำไปหมดแล้วอ่ะ นี่ค่ะ มาสรุปผลงานค่ะผักโหมทะเลกำนึง เกือบเต็มตะกร้าอยู่นะคะเมื่อกี้นะเก็บใบมันมาสองสามใบนี่ค่ะคะน้าทะเลมันมันอ่อนนะก็เลยเก็บมานะคะใบมันค่ะ แล้วก็กำนึงนี่ค่ะ ใหญ่อยู่มั้งคะ โอ้ยใส่ตะกร้าไงเนี่ยคะ อ่อนๆอยู่เลยค่ะลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะ ผัด อร่อยเลยแซ่บเลยค่ะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อค่ะ เพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเน้อค่ะมาจบกันด้วยคะน้าทะเลงามๆนี่แล้วค่ะนี่ค่ะคะน้าทะเลปลายฤดูค่ะเพื่อนๆค่ะยังได้กินอยู่เด้ค่ะ <laughs> คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนู่นทะเล บ๊ายบายจ้า